วิธีให้อภัยศัตรูคือการแผ่เมตตากรวดน้ำให้แก่ศัตรูหรือบุคคลนั้นๆ อยู่กับปัจจุบัน ไม่ไปหวนคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้ว อโหสิกรรม ให้อภัย ทำทุกวัน สวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลถึงเขา ถึงแม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แต่เราก็แผ่เมตตาและก็กรวดน้ำให้เขาได้ โดยการบังสุกุลคนเป็น ทำเป็นประจำทุกวัน หัวเช้า กลางวัน ก่อนนอน ถ้าให้ดีก็คือทำหัวค่ำก่อนนอน หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จ ทำเป็นประจำทุกวัน ให้จิตได้ขัดเกลาเบาบาง ให้จิตได้ละได้วาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจ มีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบโดยธรรม เป็นอันดีเจริญพร